ไหนให้ มาใกล้เรื่อยๆเลย
เขาไม่พร้อมที ว่าหามาเลย ไปหนึ่งสองสาม
ต้องช่วยขาเขา ว่ายไปหาป๊าป๊าไป
มาบ้าเลยมาวันนี้
ถีบจากขอบสระไปหาป๊าป๊าเลย
ไปเลยจริงมากออฟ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 
โอ้ยเก่งจัง
ใช้มือดิใช้มือออฟด้วย ใช้มือว่าขึ้นมามือก็ต้องขึ้นมาหายใจไปหายใจ
เขาจะนอนอีก
ขวาตัดหัวออก ออก อย่าตีแรงก็ตีแรงน้ำก็น่าตัวเอง
พยายามทำขาตึงๆอะฟง
ตัว อย่า เงยหน้าอย่าเงยหน้าอย่าเงยหน้าเงยหน้าแล้วก็